เมาท์มันมันเรื่องฟัน Fun กับ Dentiluck กันนะคะ คุณหมอช่วยบอกได้ไหมว่าไอ้การจัดฟันแฟชั่นมันมีผลดีหรือผลเสียอะไรบ้างคะ
จัดฟันแฟชั่นข้อดีอย่างเดียวก็คงอาจจะเป็นราคาถูกเนาะ ข้อเสียของมันเยอะมากๆเลย และคนไข้จะต้องเสียเงินมากกว่าเดิมอีกด้วย เพราะผลสุดท้ายในทุกๆเคสที่ที่หมอเจอมา ก็จะต้องมาแก้หลังจากที่คนไข้ไปจัดฟันแฟชั่นมาแล้ว เช่น ฟันทำไมเรียงตัวเป็นแถวตรงเลย เหงือกอักเสบมาก มันมีฟันบางซี่ฟันโยกด้วย นี่คือข้อเสียของการจัดฟันแฟชั่น เพราะไม่ได้มีความรู้ในการเคลื่อนฟัน เคลื่อนฟันมากไปทำให้กระดูกละลายและฟันโยก ผลสุดท้ายเราอาจจะเก็บฟันซี่นั้นไม่ได้เลยก็ได้ จากที่ไปจัดฟันแฟชั่น เราอาจจะสูญเสียฟันซี่นั้นไปเลย เราไปจัดจัดฟันแฟชั่นมา ก็ต้องกลับเข้ามาหาคลินิก เพื่อที่จะทำการรักษาให้ถูกต้อง การจัดฟันแฟชั่นเป็นเรื่องอันตราย แล้วก็ถ้าคนไข้บอกคิดว่าจะประหยัดเงิน ไม่ได้ประหยัดเลยนะคะ เสียเงินมากกว่าเดิม และเราอาจจะสูญเสียฟันไปเลยก็ได้
คุณหมอคะ เคยเห็นเคสนะคะ เราปกติเราเห็นฟันเนี่ยเป็นรูปโค้งแบบนี้ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าน้องคนหนึ่งจัดฟันแฟชั่นมาตอนวัยรุ่น คุณเคยเห็นฟันเป็นสี่เหลี่ยมนี้เลยไหมคะเนี่ยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ น่ากลัวมากนะคะ แทนที่จะต้องโค้งๆแบบที่เราเคยเห็น นี่ค่ะ ผลเสียของการจัดฟันแฟชั่น ซึ่งมาให้คุณหมอแก้ นี่โชคดีที่รากฟันเขาอะที่คุยกับคุณหมอคือรากฟันเขายังโอเคอยู่ แก้การจัดฟันแฟชั่นเนี่ยต้องใช้เวลาถึงสี่ปีเลยนะคะ ในการแก้ที่เขาทำตอนวัยรุ่นวัยรุ่นมาเนี่ย คุณหมอคะ วัยรุ่นนะคะเขาอยากจะจัดฟันแต่เขาไม่อยากเคลียร์ช่องปากค่ะ วัยรุ่นเขาก็เลยถามมาว่าไม่อยากเคลียร์ช่องปากติดอุปกรณ์ได้เลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ หมอแนะนำยังไงก็ต้องมีการเคลียร์ช่องปากก่อน คนไข้คงไม่อยากติดอุปกรณ์ไปในลักษณะฟันยังเหลืองๆ มีหินปูน เหงือกบวมอักเสบ ฟันผุเป็นรู หลังจากที่เราติดอุปกรณ์ไป การทำความสะอาดของเราเนี่ย มันยิ่งทำได้ยากยิ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะดีขึ้นได้เลย มีแต่แย่ลง หลังจากจัดฟันเสร็จคนไข้คงไม่อยากที่จะให้ฟันเหลือแต่ราก หรือว่าเก็บฟันซี่นั้นไม่ได้แล้ว ฟันเป็นรอยรูดำเหงือกอักเสบบวม มันก็ไม่สมควร เพราะฉะนั้นควรที่จะเคลียร์ช่องปากให้เสร็จก่อนจัดฟัน
แล้วใครมีคำถามนะคะ ก็เขียนใต้คอมเมนต์เนี่ยค่ะว่าอยากจะถามเรื่องอะไร เดี๋ยวคุณหมอพลอยกับทีมงานของ Dentiluck จะมาตอบให้นะคะสวัสดีค่ะ
และพบกันที่ Dentiluck นะคะ